คนเดียวก็พอ
ไหน
คุณไม่เอา
อ๋อคนเดียวแล้วคุณเดี๋ยวคุณบังคับ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ผม
แล้วอูดอะคุณอูดอะ
ก็อยู่ตรงไหนไม่รู้นี่แหละหาดูผมขโมยอยู่
แล้วคุณหาติดขโมยอันนั้นน่ะ
เฮ้ยเราเป็นโจรนะเราต้องสามัคคีกันหน่อย
แต่ว่าคุณหาอูฐก่อนอูฐมันสำคัญนะมันสามารถเอาเดินทางได้
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้แหละ
มันไปไหนมันหายไปแล้ว
ก็ไปขโมยของสิเร็วเร็วเร็ว
แล้วอูฐอะคุณเนี่ย
อูดไม่รู้ไม่รู้ไปดู เร็ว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 
อะไรเนี่ยคุณ
คนบ้าคนบ้าทุกคนนี่คือภาษาของคนบ้าพูดกันนะ แล้วก็ไม่รู้
โอ้ไอ้ชั่ว
อูฐมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เตี้ยไอ้เอ็มซีเตี้ย
มันหายไปเลยอ่ะ
แล้วบอกแล้วว่าอย่าทิ้งเดี๋ยวเราเข้ามาหากัน อะไรไม่รู้คุณนี่
มันอยู่แถวนี้จริงๆนั่นไดโนเสาร์หนึ่งตัวน่ะ
โอ้
แถวนี้ไดโนเสาร์เยอะเลย
แล้วอูดอ่ะอูดมันอาจจะ มันก็ได้ อาจจะวิ่งไวมากเลยก็ได้
เนี่ยผมอยู่นี่จริงแถวนี้เลย
ทิ้งอ่ะ
แบบรับประกันได้เลยอ่ะไดโนเสาร์กินไปแล้วมั้ง
ทิ้งอยู่ได้ หาไม่เอา
ไดโนเสาร์ยิ่งเยอะเลยนะ
หาเจอเลย
ผมกำลังหาอยู่ NPC เอาไปกินแล้วมั้ง
บอกแล้วอย่าทิ้ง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 
ทุกคนดีก็ว่าโอ้มาผมก่อนเลยผมแค่ต้องการของ
ไม่ยากหรอก
ไดโนเสาร์โตต่อหน้าต่อตาเลย มันอยู่ตรงนี้จริงๆแถวนี้เลย
คุณ อะไรเนี่ยโอ้ ผมอยากตีมือกับคุณเนี่ยโอ้ยหนักกว่าผมอีก
ไม่หนักแล้วคุณหนักกว่าหนักกว่าผมอีก
อะไรเนี่ยอูดเราชื่อไหมว่าแต่ที่ผมเล่น
มันน่าจะหายไปเลยอะ
รู้ไหมว่าแต่ที่ผมจะได้ที่เล่นไหมคะเนี่ยผมไม่เคยเห็นอูดสักครั้งเลยรู้ไหมว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะเคยเล่นไหมคะบอกผมรู้ไหมว่าผมจะคิดถึงอูดมากเลยนะรู้เข้าใจไหมว่าผมอูด
แล้ว ไม่แน่มันต้องใช้อุปกรณ์เคอูดโดยเฉพาะก็ได้เราไม่รู้เลย
อูดอูดอูด
ผมจะอูดด้วย
ไหน
ไม่บอก
โอ้ยในเสาแดง
ผมแค่แกล้งเฉยๆ
ในเสาแดง
ผมอยากรู้
ในเสาแดง
มันก็มีหลายตัวที่แดงนะ
ให้มันแดงแป๊ดเลย
อ๋อก็โอเคแล้วมัน
เร็วคุณก็หาอย่าบอกนะตอนนี้ไม่ใช่หา
หาอยู่
หาแล้ว
อยู่ไหนก็มันไม่รู้อ่ะไม่เจอจริงๆ
เร็วผมเจอแต่ตัวอะไรไม่รู้นี่มาแล้วมาแล้ว
คุณลองหาตามทะเลทรายดิผมหาเถื่อน หาบนทรายใส่ดินน่ะที่ไม่ใช่ทราย
เนี่ย
เดี๋ยวไบโอมอะไรวะเนี่ยเอาไบโอมเดิมนี่หว่าเดิมก็อยู่นี่หว่า แล้วงัวหายไปไหนวะเนี่ยผม
เจอแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
มา
มันอยู่ไหน
มันอยู่กลางทะเลทรายอยู่ มันอยู่ในป่าทะเลทรายนู่นมันไม่ใช่ทะเลทรายนะ
แล้วเจองัว
ริมแม่น้ำคุณน่ะเร็วๆไปยัง
เย่เจอแล้ว
เดี๋ยวผมเดินไปหานะ
ผมกำลัง
เอามาเร็วไปไหน
เดี๋ยว
เอามา
เดินอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนเหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวกำลังเดินไปหมู่บ้านอยู่
ผมอยู่ตรงนี้นะที่แม่น้ำอ่ะแม่น้ำอ่ะ
ผมกำลังก็งัว
แม่น้ำที่ NPC มันทำอ่ะ
โอเค กำลังเดินอยู่กับเจ้างัวน้อยหนึ่งตัว
เดี๋ยวอุ้ย NPC เยอะมากเลยเขามาหาอู เดี๋ยว
เฮ้ยคุ้มไหมวันนี้คุ้มเลย
คุณมาเลย
คุ้มได้อู่ทั้งได้ทั้งอู่ทั้งงัว
งัวเลยเจอ อย่าบอกนะคุณตีเอาเชือกผูกอูแล้วก็เขนนี่กลับบ้านอะแล้วก็หัวก็ตามแต่อู
ใช่ใช่ใช่ นี่ผมมาแล้ว
จะบอกเลยนะอู
มาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
มันมีข้อเสียหน่อยนะ
อยู่ไหน
ถึงชื่อคุณอะ เนี่ยเดี๋ยวผมไปหา
อ๋อนี่
คุณผมจำทางบ้านไม่ได้คุณต้องขี่ เดี๋ยวผม
เฮ้ยเนี่ยเสาโอ้ยมันฆ่างัวผม เออ
อูนี่
เออ โมโหมันฆ่างัวผมหมดไหมโม
เอาหนังกระต่ายก่อนได้ไหม
ไม่มีเนื้อด้วย
หนังกระต่ายได้ไหม
ไม่ได้กินนมงัวเลย
เอากลับบ้านก่อนเลย
มา
ไป
โอ้วันนี้ไม่เจอ
ช้าจังทำไมเขามันไวจังสองคนมันไวจัง
ผมกดวิ่งรัวๆ
กลับบ้านได้เหรอ
เฮ้ยมันพุ่งเลยทะยาง
พูดได้ไหมในสาวันเด็ก
ผมจะไม่ได้ทางไว้กันเหนียวเนี่ย
แล้วเราอู่ดีกลับบ้านยังไง
อ๋อนี่อยู่แถวนี้จะไม่ผิด
เอาคุณเริ่มพาลงน้ำมันไหมมันจมมันว่ายน้ำไม่เป็น เอามาลากเชือกเร็วลากเชือกแล้วคุณว่ายน้ำพาไปอ่ะ
เก๋มันจะมืดแล้วอ่ะ
นั่นแหละทำไงได้
คุณต้องวิ่งไปสิ
คุณได้เลยวิ่งไปเลย
เดี๋ยวคุณถือปักท็อตได้ไหม
ผมคุณว่ายไปเลย
แล้วคุณก็เคอูดเหรอเมื่อกี้ผมเห็นคุณเคอยู่
ใช่ แต่ผมว่ายังมันอุ้ยเก๋
นี่เอาทอดไป นี่ ทอดที่ผมมีอยู่อ่ะ
อ๋อท่านอันนี้เหรอพี่ปัก
ช่วยถือหน่อย
ได้
อย่าถืออย่างนั้นไม่มีขึ้นแสง
อะไร
คุณถือขวานอยู่น่ะ
อ๋อ ลืม เขาหายไปแล้ว
คุณถือในกอคุณต้องเอาออกคุณต้องวางในกระเป๋าที่ช่องว่างไม่ใช่เท่านั้น
นี่
ยัง เร็วๆมันจะมืดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
โอเค
บัสนี่นะเดี๋ยวผมเคหลังคุณแล้วคุณลากนะ
เออโคตรแรงงานทาสเลยดีหว่า
เจ๊ โหนั่งได้เด็ ฉันต้องรีบไปแล้วฟลุป ลากสิ ลากไป เชือกขาดเลย
ไหนเชือกอะเชือกเอาไปไหนอะ
เชือกขาดคุณเชือกเด่น
ไปไหนอะเชือก
เอาแล้วเราจะเอากระบะไงอะ
เฮ้ยเชือกไปไหนไอ้คุณเปา
ไหน โอ้ยที่คุณ ผมจะกลับบ้านไม่ได้
มาเร็ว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 ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนที่ไดโนเสาร์จะกินมันกินได้นะอูฐ
ไม่แต่เชือกไปไหน
ไม่รู้ช่างมันดีกว่า
เชือกหาย เชือกหายแล้ว เชือก
วันนี้โอ้ยนี่มันเจอแล้วเจอแล้วหมาเลยมุม
ไป
โอ๊ยค้าง
คุณข้างเหรอผมเห็นโอ้มันบักบินไป
จำทางได้อยู่
creeper ใช่ไหม ไปผมดูหลังไงโอ้โหผมได้ 9 องศา
ไป
ในเสาตามหลังมันเต็มเลยตัวยักษ์ตัวยักษ์ที่เราเลี้ยงอ่ะ
อยู่ไหนวะทางบ้านเรา
มันตามหลังมาเอามันต่อสู้กันอยู่ นั่นแหละคือข้างหน้าข้างหน้าผมจำได้ ตรงไป อย่านั่นแหละ
เฮ้ยเสา
ตรงไปเลย นั่นผมจำได้ข้างหน้าคุณห้ามไปทะเลทรายทะเลทรายไม่ใช่บ้านเรา ตรงดินนั่นแหละแล้วตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวเจอเอง
โอเค
ผมจำได้เพราะผมทำบ้านเก่านะบ้านเก่าเลยเห็นไหม
เฮ้ยเร็วๆโอ้อูฐเข้าบ้านด่วน
เอา ไปแล้วเข้าไปไหนกูไหน
อูฐวิ่งไวมากเลยดูดิ
เดี๋ยวเหม็นจะตูดคุณมันเด้งอ่ะ
เฮ้ยอย่าดูตูดผม
เอ้ย เฮ้ยแต่ว่าไปอุ่นมันใส่ของได้ใช่ไหม
ไม่แน่มันใส่ได้มันใส่ได้มันมีเครื่องใส่ของอยู่
แล้วเราทำยังไง
ผมเอาตูดเข้าไปในบ้านเลย
คุณมันคุณไหน
ช่วยขุดตรงนี้หน่อย นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณเอาอูฐไว้ก่อนผมทุบอูฐนะ
ช่วยขุดตรงนี้หน่อย
เดี๋ยว เอาได้ไหม
วันนี้ต้องขุดข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
นะ อ๋อเนี่ย
อ่ะ
ไม่ติด อ๋อโอเค
แล้วก็กันเลยกันเลยกันไว้กันไว้
เอา
แล้วก็เราผมจะลามตรงนี้
เดี๋ยวเราลอง
วางที่เดิมไหมนะ ที่เดิมอ่ะ
อะไร
ของที่คุณวางขุดอ่ะมันจะอุดมันจะหลุดมาแล้วเนี่ย
อะไร คุณถอยไปก่อนได้ไหม คุณผลักอูฐได้ไหม
โอเค
โอ้ยหล่น
เร็ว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 
คุณช่วยสร้างบันไดให้มันใหญ่ๆหน่อยนะ
แล้ววางผิดที่ด้วย
ไม่เป็นไร
ไม่เอา
เดี๋ยว อูฐมันก็เจ็บแบบดี
วางข้างบน
เดี๋ยวเข้ามาเก็บตอนเช้ารีบมาก่อนนะ
เดี๋ยวว่าผมจะจบแล้วล่ะเดี๋ยวผมจบคลิปแล้วนะเดี๋ยวจับอูฐแล้วกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
อะไร
เดี๋ยว
อูฐน้อยน่ารัก
อย่า
แล้วคุยกับคุณไม่เป็นก็บอกแล้วว่าก็นู่นไงดูดีทำเองแล้วคืนเองไม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวจบคลิปก็ลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามละเอาล่ะผมก็ขอไปก่อนนะไลค์
ผมอยาก